สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูไร่มันอีกรอบหนึ่งครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้อากาศเย็นมากครับ เพราะว่าลมเริ่มแรงแล้วครับ เพราะว่าลมหนาว อาจจะรอบใหม่มาถึงแล้ว แต่อากาศก็กลางวันร้อนครับ ตอนเช้าก็เย็น วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับ ว่ามันโตขนาดไหนแล้ว ก็ดูแล้วก็ โตอยู่ครับ งามมาก ตอนนี้หญ้าก็กำลังขึ้นครับ ว่าเดี๋ยวผมจะมาเอาหญ้าออกครับ เนี่ยมันก็งามดีอยู่ครับ เป็นผักขมครับ เราต้องรีบเอาออกครับ อย่างนั้นต้นเขาจะเหี่ยวครับ เป็นผักขมครับ ผักขมรกเลยครับ แต่ว่ามันขึ้นเป็นหย่อมๆครับ ฝั่งนู้นไม่ค่อยขึ้นครับ ฝั่งนี้ขึ้นเป็น ก็งามดีอยู่ครับ ใช้ได้ครับ ก็อายุประมาณสองเดือนแล้ว ก็เดี๋ยวผมอนุญาต ทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องถางก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสายๆอากาศจะร้อนครับ ก็คลิปนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูไร่มันครับ ก็ยังงามอยู่เหมือนเก่าครับ เดี๋ยวต้องรีบเอาหญ้าออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกอีกเดือนหน้าหญ้าเขาจะขึ้นเยอะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ